Что за хуйня, блядь, кукурузник ебаный. Россия, блядь.
ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซีย ยูเครนตอบโต้ทันควัน ส่งกามิกาเซ่หลายร้อยลำโจมตีโมโดวิยา กามิกาเซ่ของยูเครน ประธานาธิบดีบอกว่า เราไม่พรรณนาอาวุธของเราว่าเก่งแค่ไหน เราจะให้อาวุธของเราแสดงความสามารถด้วยตัวเอง หน่วยข่าวกรองของยูเครนสืบทราบว่าโมโดวิยา ซาลัน เป็นแหล่งผลิตใยแก้วนำแสง เป็นแหล่งผลิตอาวุธลูกปืนลูกระเบิด แน่นอนว่ามันต้องมีโรงเรียนการทหารอยู่แหล่งเดียวกัน แน่นอน อาวุธกับโรงเรียนการทหารมันจะอยู่ห่างกันไม่ได้ มันต้องอยู่ใกล้กันมากที่สุด เสียงกามิกาเซ่ เสียงระเบิดดังขึ้นหลายสิบครั้ง ขณะประชาชนในพื้นที่ตรวจนับและถ่ายคลิปวิดีโอได้มากกว่า 49 ครั้ง รายละเอียดรอการยืนยัน ไม่เกิน 2 วันต้องมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้เปิดเผยจากคนในพื้นที่